สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ
เพื่อน
วันนี้มาลุงออส แวะวัดไทรฮะ ที่อินบุรี สิงห์บุรี เดี๋ยวไปดูกันครับ
แถวแถวนี้ยังทำนากันอยู่นะ
ก็วัดไทรเราก็ เป็นวัดเก่าแก่อยู่ริม แม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับอยู่ด้านขวามือเนี่ย ฝั่งนี้เขาก็ทำกัน เขาเรียกว่าอะไรเขื่อน อ่ากันน้ำท่วมนะแต่ถ้าท่วมมาก็กันไม่ได้หรอกทำฝั่งนี้ฝั่งโน้นวัดไทรก็อยู่นี่ฮะต้นไทรใหญ่ๆนี่นะที่เราเห็น ถึงแล้วครับทุกคน วัดไทรก็ปกคลุมด้วยต้นไทรนี่นะครับ เนี่ยฮะเป็นวัดร้างครับวัดที่นี่ ดูครับ ผมไม่ได้รับการบูรณะเลยนะที่นี่วัดไทรอยู่ติดถนนนี่ฮะ ด้านหลังก็เป็น แม่น้ำเจ้าพระยา หลังคาโบสถ์ไม่มีครับก็มีประวัติเล่าขานอยู่ คือ เข้าฝันท่านเข้าฝันไม่สร้างครับ ก็เลยไม่ได้สร้างหลังคาโบสถ์ โอเคครับ บริเวณ รอบๆก็เป็นต้นไทรเงี้ย มีประตูเดียวนี่เขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดนะครับใช่ไหมลุงวัด นี่ ลุงวัดมาแล้วครับ อยู่รอบๆด้วยชุมชนฮะตรงนี้ มีต้นยางใหญ่ตรงนั้นด้านข้าง มีตลาดน้อยตลาดชาวบ้านขายของ นะ ร่มรื่นครับ เดี๋ยวเข้าไปชมครับ วัดไทรก็คือเนี่ยฮะมีต้นไทร ล้อมรอบวัดอยู่ครับตรงนี้ ต้นไทรใหญ่มากครับ โบสถ์ตรงวัดไทรนี่ก็ถือว่าใหญ่มากครับเนี่ย หน้าต่างมีอยู่สามสี่ช่อง ประตูเดียวโบสถ์มหาอุดครับที่นี่ สันนิษฐานว่าสร้างสมัยอยุธยานั่นนะฮะ แล้วก็โดน พม่าตอนเสียกรุงอะไรนู้นแหละมาลอกเอาทองแล้วก็เศียรตัดเศียรไป เศียรที่มีใหม่ของหลวงพ่อนี่ก็คือเศียรที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นมา ร่มรื่นฮะ ด้านข้างนี่ก็เป็น เนี่ยฮะแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้ฮะ ต้นไทรไทรนี่ก็ใหญ่มากๆครับ กิ่งนี้หักครับ หักแล้วมันล้มทับศาลาอะไรพังเนี่ยเขาก็ตัดออก ใหญ่มากครับ แต่ละกิ่ง อายุน่าจะหลายเป็นร้อยปีนะฮะ ต้นไทร ข้างๆก็จะมี คุณลุงคุณป้าเขาเอาปลามาขายครับ เป็นปลาที่ปล่อยลงแม่น้ำ อยู่ที่ตำบลชีน้ำร้ายครับ อินบุรี สิงห์บุรีเนี่ยฮะ วัดไทร ครับ อันนี้ คนที่ เรามาไหว้พระกันก็เห็นรกสกปรกก็มีไม้กวาดก็ทำความสะอาดครับ ลุงออส ช่วยด้วยลุงออสอ่ะ
นี่ไงไม้ถู น้องเขาถูแล้ว ช่วยน้องก็ถูเลยคุณอ่ะ
ครับทำทำพี่ชีวิตจะได้ไม่ติดขัดอะไร
เออใช่เนี่ยสาวๆจะได้มีคู่
กำแพงภายในวัดไทรก็อยู่ได้เพราะต้นไทรเนี่ยครับ ดูการยึดเกาะ ถ้าไม่มีต้นไทรนี่ก็น่าจะพังไปหมดละ ครับ มีเศียรหลวงพ่อทำขึ้นมาใหม่ครับตรงนี้ เย็นสบายร่มรื่นมากครับข้างในอาจจะ รกหน่อยเพราะมันลูกไทรกับนกเขาจะอยู่กันเยอะ ครับ โอเคครับเพื่อนๆ มีโอกาสก็แวะมานะครับอินบุรี เข้ามาจาก ถนนเอเชียแป๊บเดียวเข้ามาถึงแล้ว ไม่กี่กิโลฮะ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ บ๊ายบาย